วันนี้มารับของที่สั่งไว้จากบ้านเจ้าชายที่บ้านเจ้าชายผักนะคะ อืมก็จะมีของที่เขาขายไว้
บังไม่ให้เสียน้ำนะครับ แล้วก็ ดินแน่นอะไรต่างๆ
อืม
เพราะว่าเรามีน้ำลด
อืม
เขาแล้วก็
พี่เขาก็คุยอยู่
ยิ่งพรวนดินเนี่ยเขายิ่งออก
ไปเที่ยว อืม
ให้อากาศในในดิน
อ๋อมีไก่อยู่ตรงนู้น <laughs> ช่วยกันยกช่วยกันยก <laughs> โอเค สวัสดีครับ
บ้าน
มาซื้อของเป็นลูกค้า
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่า
อืม อ๋อ หมากระเป๋าน่ารัก
ไปถ่ายข้างบนทำไม
ต้นเคลเนาะ ต้นกล้า อ๋อนั่นเคลใหญ่ เสียงกุ๊กไก่ อ๋อ อ่ามีลูกไก่ แม่ไก่พ่อไก่ อ๋อสูงเหมือนกันนะกรงเนี่ย อืม เต็มเลยข้างหลัง อืมข้างหลังก็มีไก่กำลังกินกันอยู่เลย
คือตะเข็บไม่ไม่ค่อยจะชำนาญเท่าไหร่แต่ว่า
ต้นกล้วย
มาเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าน่าจะจับ แต่ถ้าที่คือตะเข็บในอากาศนะครับ มันมันเหนือน้ำ มันเหนือน้ำมันก็เลย จริงๆมัน ครับ ครับจริงๆก็อาจจะไม่ต้องรดน้ำเยอะครับจริงๆผมเลิกคลุมดินไปนาน
อืม อืมน่ารัก
ได้ตั้งแต่ห้าหกปีแล้วครับ ห้าห้าหกปีแล้วผมไม่ได้คลุมดินเลยเพราะว่าเนี่ยเราพรวนดินแล้วเราก็รดน้ำคือก่อนที่เราจะรดน้ำทุกครั้งเนี่ยครับเราก็พรวนดินก่อน
อืม
เราจะได้รู้ว่าในดินของเราเนี่ยมีความชื้นเท่าไหร่ คือถ้าเรารู้ว่าในดินของเราเนี่ยมีความชื้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็รดแค่ให้มันพอดีกับที่ ก็คืออย่างตรงเนี้ย พื้นนี่นะข้างบนมันแห้งพื้นก็แค่รดแค่ให้มันชื้นไว้แค่นี้ก็ไม่ได้รดน้ำเยอะแล้วผักก็ยังไม่เหี่ยว
<laughs> กระถางนี้น่ารักจัง
ความ
<laughs> นี่อันนี้
แต่ถ้าเรา
<laughs> อันนี้
ไม่คลุมครับไม่
แม่
<laughs> น่ารักอ่ะ <laughs>
ทำไมมัน
ไอเนี้ยคลุมรอบเนี้ย
มันมาที่บนนั้น
เออมีต้นไม้อยู่บนหัว
คลุมดินเนี่ยเราไม่ได้คลุมตลอด
อื
แค่รดน้ำไม่เพียงพอทำ
ดีจังต้นไม้เยอะมากเลย กินได้ด้วยนี่บางอันเนาะ
ใช่ สำคัญอีกอย่างก็คือว่าเราจะไม่เติม
นี่ภาษาอังกฤษสีนี้ว่าอะไรนะ สีอะไรนะเนี่ย
สีม่วง
อ่า ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
ว่า
purple
purple
อ่า อันนี้จักรยานสีอะไรนะ
แดง
สีแดง ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
ว่า
ว่าอะไร
Yes
Yeah red
อืมมาก
<laughs>
ปลูกเยอะอยู่
อืม
ก็มีพื้นที่
ไปดูในสวนมะนาวกันไหม
ส่วนมะนาวเหรอ
นะครับ
อ่ะ มา มา
ระวังขา
มาไหม
มะนาวอยู่ไหนครับ
<laughs> อะไร
นี่ไง
ย้อยขับรถไม่ได้ ยกให้ไหม มาเดี๋ยวพี่ยกให้
ดินมันจะหายใจไม่ได้
อ่ะ
แม่แม่
ให้แม่ ลงมาก่อน ลงมาก่อน เดี๋ยวยกให้
แม่
<laughs> ลงมาก่อน
แม่
ให้แม่เหรอ อ่า
แปลงผักแปลง
เดี๋ยวแล้วลงแล้วพี่ยกให้ไหม เอาไหม มาพี่ยกให้
แม่
แม่อยู่ไหน
สลัด
มาพี่ยกให้
แม่
อ่ะ จับมือพี่ ไม่เอาเหรอ โอเค งั้นรอนะ <laughs>
แอปเปิล
นี่เลมอนอยู่นี่
แอปเปิลภาษาอังกฤษว่า
Apple yeah yeah you're right. <laughs>
ไม่รู้จักแอปภาษาอังกฤษแอปเปิล
Apple แล้วไหนมะนาวอยู่ไหน
นี่นี่มาดูดิ
อืม อันนั้น lime lime
เลมอนก็ได้
ได้ไหม
อ่า lime
lime ได้สองชื่อ lime กับเลมอน
ไม่เลมอนเขาไม่มีปะ อันนี้สีสีเขียวนี่
ไม่มี
lime อะ lime อะมันมีสีดำด้วยเหรอ
มันมีสีดำด้วย
เออ เห็นไหม เคยเห็นไหม
นั่นไงมันเป็นหลุมหลุมปลูกต้นไม้ได้ด้วย
เออ <laughs> ใช่ กระบวยน่ารักเชียว
ไม่ถึง
กระบวยรดน้ำเหรอ มียางปลูกได้ด้วยนี่
แม่มันมีมีช้างด้วยเหรอ
เออ
ทำไมมันปลูกได้ด้วย
ยางภาษาอังกฤษว่าอะไรรู้ไหมนี่
รู้
อะไร เอ้ย งั้นไม่รู้ อย่างนี้เรียกว่าไม่รู้ Tire
ค่ะ
ใช่ T Y R E
ไม่ T I R E เฮ้ย ระวังไม่ชนไม่ชน เจ็บ เจ็บ
T Y R E
อืม
หมดกัด
มดกัด
อ๋อเหรอ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่
ออกมาแล้ว
เปลี่ยนที่ มา
โอเคไหม ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรเอ่ย
สุดยอดครับ
ยอดเหรอ
ใช่
โอเค เย็นครับ
แน่นอนน้องชื่อแน่นอน
<laughs> ชื่ออะไรนะ
แน่นอน
แน่นอน อ๋อ โอเค
แน่นอน
แน่นอนอยู่ตรงนั้น
<laughs> ใช่
จะยกรถไหมครับ
<laughs> อ่ะถือกล้องให้เดี๋ยวเย็นช่วยยกก็ได้ พ่อถือกล้องให้หน่อย
ไม่ไม่จะช่วยเขายกยกไหมออกมาไหมไม่ออกก็ไม่ออก
อืม นี่มะละกอมั้งนี่
ใช่
อืม รู้ภาษาอังกฤษไหมมะละกอ
รู้
Papaya
ป๊าป๊าอ่ะ
แย่ papaya อืม <laughs> โอเค